เช็คได้เลยเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาท ใช้จ่ายอะไรได้บ้างรับเงินช่องทางไหน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสาร กันเลยนะครับ เปิดรายละเอียดเงินเยียวยา สองพัน บาท ให้นักเรียนสามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้าง และจะได้รับเงินจากช่องทางไหน โดยวงเงินทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทครอบคลุม สิบเอ็ด ล้านคน หลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองและนักเรียน ด้านค่าใช้จ่ายทางการศึกษาจำนวน สองพัน บาทต่อนักเรียน หนึ่ง คนนะครับ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับจนถึงม หก ระดับอาชีวศึกษานะครับระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูง ปวส นะครับในกรอบวงเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาจะสามารถนำเงิน สองพัน บาทนะครับนำไปใช้ทำอะไรที่เกี่ยวข้อง กับการศึกษาของลูกหลาน ได้ดังต่อไปนี้นะครับค่าธรรมเนียมการเรียน ค่าบำรุงการศึกษา ค่าอินเทอร์เน็ตและค่าไฟฟ้านะครับนอกจากนี้นะครับยังมีมาตรการ ลดค่าใช้จ่ายในระดับอุดมศึกษานะครับ นิสิตนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษา ภาครัฐและเอกชน ในระยะเวลาภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยสามารถนำไปแบ่งเบาค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะครับ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับจะได้รับส่วนลดเป็นลักษณะร่วมจ่ายนะครับ ระหว่างรัฐและสถาบันอุดมศึกษา ในอัตรานะครับหกต่อสี่ โดยค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษา ส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทลดร้อยละ ห้าสิบ นะครับ ห้าหมื่น หนึ่งถึงหนึ่งแสนบาทนะครับลดร้อยละสามสิบ และเกินหนึ่งแสนบาทลดร้อยละสามสิบโดยส่วนลดสูงสุดรวมกันไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับ สถาบันอุดมศึกษาของเอกชนนะครับค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา รัฐสนับสนุนในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อคนนะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงิน สองพัน บาทนะครับคือนักเรียนนักศึกษา ที่อยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั้งภาครัฐและเอกชน และสถานศึกษานอกสังกัดตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม หก นะครับ ระดับอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงปวสนะครับ เบื้องต้นคาดว่านะครับเงินดังกล่าวจะมีการจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายเงินตรงนะครับแก่นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง แล้วแต่กรณีในรูปแบบเงินสด หรือเข้าบัญชีธนาคารก็ได้ โดยกลุ่มนี้คาดว่านะครับจะมีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน วงเงินรวมที่ใช้งบประมาณนะครับ สองจุดหนึ่งหก หมื่นล้านบาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้และที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยไร้โควิดกันตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ